บทที่สี่สิบห้า ควันหลงจากตึกถล่ม ขออนุโมทนากับท่านผู้อ่านที่ส่งปัจจัยมาทำบุญซื้อที่ดินสร้างวัดป่าเจริญราษฎร์ธรรมารามด้วยค่ะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อาจารย์นำนักศึกษาปริญญาโทสาขาไทยศึกษา ไปเข้ากรรมฐาน มีญาติโยมที่เป็นแฟนกุลสตรี ไปเข้าสมทบหลายท่าน แล้วก็บอกว่าจะไปอินเดียกับพวกเราด้วย ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทางวัดป่าเจริญราษฎร์ธรรมาราม จะทอดผ้าป่าซื้อที่ดิน ทำสวนสมุนไพร อาจารย์ก็นำเงินในบัญชีทั้งหมดไปร่วมทอดผ้าป่าค่ะ ซึ่งมีของท่านผู้อ่านด้วย ไหนๆก็จะพูดถึงพระอาจารย์วีระนนท์ อาจารย์ก็จะขอเล่าเรื่องของท่านสักเรื่องหนึ่ง ในหลายเรื่อง คือช่วงที่เกิดเหตุตึกถล่ม เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เป็นข่าวครึกโครมไปทั่วโลกนั้น ท่านก็ได้ช่วยชีวิตของสองแม่ลูกไว้ กล่าวคือ มีโยมคนหนึ่งมาลาท่านบอกว่า จะไปเยี่ยมลูกซึ่งทำงานอยู่ที่ตึกเวิลด์เทรด ท่านบอกว่าไม่ต้องไป เขาก็บอกว่าทำไมท่านห้าม ในเมื่อเขาซื้อตั๋วไว้ ซื้อไว้เรียบร้อย ท่านก็บอกไม่ต้องไป ถ้าไปก็ไม่ได้กลับมา เพราะต้องตาย อยู่กับลูกที่ตึกนั่นแหละ เขาก็เชื่อ และบอกว่าโทรศัพท์ไปบอกลูกว่างด ท่านก็บอกอีกว่า ไม่ต้องโทรไปบอก ให้เขามารับที่สนามบินตามที่นัดกันไว้ เพียงแต่โยมไม่ต้องไป ผลปรากฏออกมาว่าลูกสาวมารับแม่ที่สนามบิน ระหว่างที่รออยู่ก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินพุ่งชนตึก ถ้าแม่โทรมาบอกว่างด ก็จะทำงานอยู่ที่ตึกนั้น เลยเป็นอันว่ารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ถ้าไม่มาลาพระอาจารย์ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย ขอเล่าอีกสักเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกรรมทำแท้ง คือช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ที่อาจารย์จัดกรรมฐานที่วัดของท่าน คืนวันที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ท่านขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติ จะมีคนได้พบของดี พวกเราก็ตั้งใจปฏิบัติกัน ปกติก็ตั้งใจกันอยู่แล้ว อาจารย์ผู้ให้การอบรม และฝึกสอนคืออาจารย์ศิษยา ธาดาศรี ปรากฏว่าหลังจากเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็นั่งสมาธิ หญิงสาวคนหนึ่งเกิดเวทนามาก แต่ความที่สมาธิดีจึงอดทนได้ เวทนานั้นคือปวด และร้อนที่ท้องแบบทนไม่ไหว เขาก็กำหนดร้อนหนอ ปวดหนอ อดทนหนอ พอถึงที่สุดก็เห็นภาพของตัวเองทำแท้ง เห็นในนิมิต เขาก็เสียใจมาก ขออโหสิกรรม และอุทิศส่วนกุศลให้เด็กคนนั้น คือลูกที่เขาทำแท้งโดยตั้งใจ พอหมดเวลาก็เข้าไปกราบพระอาจารย์ที่ช่วยเขา เพราะถ้าไม่มารับกรรมตรงนี้ ก็ต้องไปรับในเมืองนรก ซึ่งตรงกับที่หลวงพ่อวัดอัมพวันท่านสอนว่า การมาเจริญกรรมฐานก็คือมาใช้หนี้กรรม เมื่อใช้หนี้กรรมในห้องกรรมฐานแล้ว ก็ไม่ต้องไปใช้ในเมืองนรก โบราณท่านสอนว่า ของกินไม่แบ่งกัน มันจะเน่า เรื่องเก่าไม่เล่า มันก็ลืม อาจารย์ก็ขอเล่าอีกสักเรื่องหนึ่ง แม้จะไม่ใช่เรื่องเก่า แต่ก็มีสิทธิ์ลืมได้ หากไม่เล่า เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวานขณะที่อาจารย์กำลังสอนอยู่ คุณอนุทินก็พาเพื่อนชื่อคุณแอดมาฟังด้วย บอกอาจารย์ว่าขออนุญาตพาเพื่อนมานั่งฟัง เพราะเพื่อนเป็นแฟนหนังสือของอาจารย์ และมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง อาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไร ถึงไม่มีตำแหน่งอะไรอาจารย์ก็อนุญาต พอช่วงพักเขาก็ขออนุญาตคุยกับพระอาจารย์วีระนนท์ ท่านบอกออกไปคุยนอกห้องก็แล้วกัน คุณน้ำทิพย์ภูธนชัยก็ออกไปฟังด้วย คุยอยู่สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับมาเล่าให้อาจารย์ฟังว่า อาจารย์ พระอาจารย์ไม่ธรรมดานะ สำนวนคุณน้ำทิพย์ค่ะ ดูซิ คุณแอดเพิ่งมาพบท่านวันนี้ แต่ท่านบอกว่าเห็นหน้าคุณแอดเมื่อคืนตอนนั่งกรรมฐาน แต่ในนิมิตโยมผมยาว ไม่ได้ผมสั้นอย่างนี้ คุณแอดรีบบอกทันทีว่า หนูกำลังคิดว่าจะไว้ผมยาวค่ะ สรุปแล้วว่าก่อนเดินทางมากรุงเทพ คุณแอดอธิษฐานจิตว่าขอให้ได้พบครูบาอาจารย์ ที่จะสอนกรรมฐานให้ได้ พอไม่เห็นพระอาจารย์ก็เกิดศรัทธา และขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ต่อไปเป็นการตอบคำถามของคุณดวงรัตน์ซึ่งเขียนมาดังนี้ เรียนถามข้อสงสัยอาจารย์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ชายที่จะบวชเป็นพระภิกษุนั้นมีอาการครบสามสิบสอง ดิฉันได้ยินมาอย่างนี้ถูกไหมคะ คือว่าดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง เขามีน้องชาย ตอนนี้อายุสี่สิบสามแล้ว เมื่อตอนหนุ่มเขาเคยบวช ต่อมาดิฉันก็เห็นผู้ชายคนนี้ อาจารย์คะ เขาพิการมาแต่กำเนิดค่ะ ตาแหกปากเบี้ยว เหมือนชายน้อยในบ้านทรายทอง และก็พูดไม่ชัด คุณดวงรัตน์ถามมาอย่างนี้ อาจารย์ขอบอกว่าเป็นคำถามที่มีประโยชน์มาก เพราะจะทำให้ท่านผู้อ่านที่ยังไม่รู้จักอาการสามสิบสอง จะได้รู้จัก แต่ก่อนอาจารย์เองก็ไม่รู้จัก เดี๋ยวนี้รู้จักแล้ว และต้องสอนลูกศิษย์ด้วย ปริญญาตรีสอนภาษาไทย ปริญญาโทสอนเป็นภาษาอังกฤษ ไหนๆถามมาก็เลยต้องลงเป็นบทสวด หากท่านผู้อ่านมีเวลาหรือสนใจ จะนำไปสวด ก็จะเป็นอานิสงส์ เพราะในสมัยพุทธกาลภิกษุรูปหนึ่งนั่งวิปัสสนาโดยพิจารณาอาการสามสิบสอง เป็นอารมณ์ สามารถบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ ชื่อของท่านอาจารย์จำไม่ได้แล้วค่ะ เคยจดไว้ แต่ก็จำไม่ได้อีกนั่นแหละ ว่าจดไว้ในสมุดเล่มไหน เพราะไม่มีเวลาหาแล้วค่ะ บทสวดพิจารณาร่างกายนี้ก็คือ ทวัตติงสาการปาฐะ อยู่ในขุททกานิกาย ขุททกะปาฐะ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่สอง ในหนังสือการฝึกสมาธิของอาจารย์สุจิตรา จะอยู่หน้าที่หกสิบหกค่ะ สวดกันได้เลยนะคะ อายังโขเมกายโย กายของเรานี้ อุทธังปาทะตาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโทเกสะมันทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูโรนานัปปการสะ อสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อัตถิอิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสา ผม โลมา ขน นักขา เล็บ ทันตา ฟัน ตะโจ หนัง มังสัง เนื้อ นหารู เอ็น อัฐี กระดูก อัฐมินชัง เยื่อในกระดูก วักกัง ม้าม หัตถยัง หัวใจ ยกนัง ตับ กิโลมะกัง พังผืด ปิหกัง ไต ปัปผาสัง ปอด อันตัง ไส้ใหญ่ อันตคุณัง สายรัดไส้ อุทริยัง อาหารใหม่ การิสัง อาหารเก่า มัทธลุงคัง มันสมอง ปิดตัง น้ำดี เสมหัง น้ำเสลด ปุปโพ น้ำเหลือง โลหิตตัง เลือด เทโส เหงื่อ เมโท มันข้น อัสสุ น้ำตา วสา มันเหลว เขโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ลสิกา ไขข้อ มุตตัง น้ำมูด ดังนี้ อาจารย์ขอแนะนำให้คุณดวงรัตน์สวดบทนี้นะคะ เพราะคุณเป็นคนไข้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า patient ซึ่งตรงกับความหมาย เพราะ patient แปลว่าอดทน ถ้าทนได้ก็ยังเป็นคนไข้ ถ้าทนไม่ได้ก็เป็นคนตาย คำว่าขันติก็ใช้ว่า patient นี่แหละค่ะ หลวงพ่อวัดอัมพวันท่านสอนไว้ อาจารย์ยังจำได้ ท่านบอกว่าการมาเข้ากรรมฐานก็คือมาฝึกความอดทน เวลาจะตายต้องทนต่อทุกขเวทนาได้ จิตจึงจะไม่เศร้าหมอง เมื่อจิตไม่เศร้าหมองก็จะไปสู่สุคติ ดังพระพุทธวจนะว่า จิตเตอสังกลิเถสุคติปาติกังขา คนที่ไม่ฝึกพอถึงเวลาก็อดทนไม่ไหว อย่างที่แพทย์ลงความเห็นคนที่ตายว่าตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ถ้าทนไหวก็ไม่ตาย หลวงพ่อท่านสอนว่าอย่างนี้ค่ะ สรุปความตามที่คุณดวงรัตน์ถามว่า คนที่ตาแหก ปากเบี้ยว บวชได้หรือ ก็เขาครบอาการสามสิบสองไหมคะ แต่อย่างไรก็ตาม หมอชีวกกุมารภัจได้ขอพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ผู้เป็นโรคติดต่อร้ายแรง โรคอะไรบ้างมีอยู่ในพระวินัย อาจารย์จำได้ไม่หมด อย่าให้อุปัชฌาย์บวชให้ เพราะฉะนั้นเวลาจะบวชเป็นพระ จึงต้องมีคำว่ากุฏถัง แปลว่า เธอเป็นโรคเรื้อนหรือเปล่า ผู้บวชก็ต้องตอบว่า นัตถิพันเต คือไม่ได้เป็นครับ พระคุณเจ้าอย่างนี้เป็นต้น หากยังไม่หายข้องใจ ก็ลองไปอ่านเรื่องราวของพระชนวนในหนังสือนารีผล ของสุทัสสาดูสิคะ อยู่บทที่ สี่สิบเจ็ด ที่พระชนวนมาบวช ท่านเริ่มเป็นโรคเรื้อนระยะแรก วันที่มาสมัคร หลวงพ่อไม่อยู่ พระที่วัดรับไว้ ถ้าหลวงพ่ออยู่ก็จะไม่รับ เพราะท่านใช้เห็นหนอตรวจสอบ เพราะท่านไม่ได้เห็นหนอ พอบวชได้ไม่นานโรคกำเริบ แต่หลวงพ่อท่านก็มีวิธีแก้ ลองอ่านดูสิคะ เป็นเรื่องจริงด้วย แล้วก็สนุกด้วยนะคะ ข้อสอง ดิฉันเห็นแม่ชีสวดมนต์นำ ทำไมท่านต้องสวดช้าแบบยานคางด้วยคะ และพวกที่บวชก็สวดช้าๆแบบยานคางตามกัน การสวดมนต์ต้องช้าแบบยานคางงั้นหรอคะ การสวดช้าก็จะได้อ่านถูกต้องประการหนึ่ง เป็นการฝึกสติอีกประการหนึ่ง ซึ่งหลวงพ่อท่านสอนว่า ช้าเพื่อเร็ว เหมือนคนที่เริ่มเรียนพิมพ์ดีด ต้องช้าไว้ก่อน พิมพ์คล่องแล้วจึงค่อยเร็ว เป็นเสียงเข้าตอกแตกเลย อีกสามข้อขอยกไปตอบฉบับหน้านะคะ